นะอันนี้เราอยู่กับสายพันธุ์ Maraki ใช่ไหมครับเรียกถูกไหมฮะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ซึ่งหลายๆคนชอบเข้าใจผิดว่าเป็นสายพันธุ์
อ่า Kanggun ครับใช่ครับ
Kanggun นะครับ แล้วข้อแตกต่างระหว่างสองสายพันธุ์นี้คืออะไรฮะ
ขนาดครับแล้วก็จะเป็นคนละตระกูล Kanggun ที่ว่าคนทั่วไปรู้จักเขาจะเป็น
คนละตระกูล
shepherd dog ครับพี่พวกนี้เขาจะเป็นมี mastiff ครับความแตกต่างของโครงสร้างมันคนละอย่างอยู่แล้วแต่แค่ว่าพวกเนี้ยเขาจะมีฟอนต์สีหรือว่ามีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกันเท่านั้นแล้วก็เป็นสุนัขที่ว่ามาจากประเทศเดียวกันของคือว่าตุรกี
ครับอ่ะ อ่า ครับ
ใช่ครับแต่แค่ว่าสุนัขพวกเนี้ยคนยังไม่รู้จักเพราะว่า คนเขาจะไปรู้จัก Kanggun มากกว่าเพราะว่าในตุรกีจะดังอยู่สายพันธุ์หนึ่งคือ Kanggun เขาดังเรื่องแข่งกัดแรงกัดมากที่สุดในโลก
อ่าแรงกัดมากที่สุดในโลก
ใช่ครับใช่ครับคนเลยจะไปรู้จักสายพันธุ์นั้นครับแล้วสายพันธุ์เนี้ยมันถูกพ่วงไปด้วยเพราะว่ารูปแบบครับที่ว่าคนไปศึกษาสายพันธุ์
ครับ
Kanggun ในโซเชียลต่างๆครับเขาจะไม่ค่อยมีรูป Kanggun แท้ๆเขาจะมีแต่รูปสุนัขพวกเนี้ยครับที่โชว์ความใหญ่ความอะไรครับมันก็เลยเป็นผลพวงให้เหมือนกับว่าคนจะเริ่มรู้จักสายพันธุ์
อ่า ครับ
Maraki
ครับ
ไปในตัวด้วยครับ
แต่จริงๆ Maraki นี่คือเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือว่าเป็น
ถ้าเกิดจริงๆก็เป็นสุนัขโบราณของตุรกีครับเขามีถิ่นกำเนิดมาจากภาคกลางตุรกีครับตามชื่อเลยครับเขามาจากจังหวัดอักซาเล่พี่
อ๋อ อักซาเล
ซึ่งใช่ครับอักซาเล่ในเป็นจังหวัดของตุรกีซึ่งอยู่ในภาคกลาง
ครับ อ๋ออ๋อคือจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ฟาร์มเพิ่งเอาเข้ามาใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ครับถ้าเกิดเอาให้ถูกคือว่าถ้าเกิดเป็น
โอเคโอเค
Maraki อะครับก็คือว่าเป็นสายพันธุ์สายพันธุ์นี้มีแค่ที่นี่ที่เดียว
อ่าครับ
ใช่ครับเป็น Maraki นะอักซาเล่ Maraki
นี่เอาจริงๆผมไม่เคยไม่เคยเห็นตัวจริงเลยนะครับ
แล้วก็สายพันธุ์เนี่ยครับเขาจะมีนิสัยความเป็นเขาเรียกว่า Molossian dog อยู่พี่เป็นสุนัขโบราณใช่ครับที่ว่าเคยใช้ในพวกโรมันกรีกในสงครามสมัยนั้นเลยใช่ครับ
โมลชัน อ่า ครับ โอ้
คำว่าโบราณนะครับเขาในสมัยก่อนหลายๆพันปีที่แล้วเขาหน้าตาเอกลักษณ์ยังไงรูปร่างยังไงนิสัยยังไงปัจจุบันเขาคงที่เหมือนเดิม
ครับ
พัฒนาให้ตอบโจทย์ในปัจจุบันครับในความชอบปัจจุบันมากขึ้นแต่เพราะว่าเขาไม่ได้เติมแต่งสายพันธุ์อื่นที่ว่าเพื่อไปเสริมสร้างอุปลักษณ์นิสัยแบบหลายๆสายพันธุ์ครับก็เลยถูกจดเป็นสุนัขโบราณของโลก
อ่าก็เป็น หมาดั้งเดิมเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะเห็นเขาบอกว่าอ่ะพันธุ์นี้นี่ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับถ้าเกิดเป็นอักซาเล่ Maraki ครับสายพันธุ์นี้จะเป็นสุนัขที่ใหญ่ที่สุดในตุรกีด้วยครับแล้วก็อดีตครับน้องเคยเป็น number one ของโลกซึ่งเป็นสุนัขใหญ่ที่สุดในโลกแต่ว่าปัจจุบันเป็น
นะบอล เหรอครับ
English Mastiff
อ่า
ครับแล้วก็อันเนี้ยปัจจุบันเขาติดหนึ่งในห้าสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ครับ
อ่า ถ้าโตเต็มวัยที่สุดนี่
โตเต็มวัยที่สุดขาถึงไหล่ ในเพศเมียครับก็จะยืนพื้นอยู่ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเก้าสิบในบางตัวในสายเลือด
แปดสิบ
ครับ
ครับและตัวผู้ก็จะมีเจ็ดสิบยันเมตรหนึ่งก็ในสายเลือด
โอ
ครับแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นชุดเนี่ยครับพ่อของน้องชุดเนี่ยครับจะสูงอยู่ประมาณขาถึงหัวไหล่นะพี่เมตรสิบเซน
้ เมตรสิบเซนแล้วครับ
ใช่ครับแล้วก็หนักอยู่ประมาณร้อยยี่สิบกว่าโล
ร้อยยี่หนักแบบไม่อ้วนนะครับแบบ
ใช่ครับเป็น
หนัก
ไม่อ้วน
ใช่ครับใช่ครับ
แบบลีนๆเลยครับ
ไม่อ้วนเลย
เมื่อกี้ก็คือตัวที่เจอตอนสิบเดือน
ใช่ครับอันนั้นเพิ่งสิบเดือนสูงมาก
สิบเดือนนี่คือ กี่กิโลครับเจ็ดสิบแปดสิบโล
เป็นสาย
ตัวนั้นตัวนั้นที่ชั่งล่าสุดประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับประมาณเจ็ดสิบโลได้ครับ
หก
โห
ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบต้น
สิบเจ็ดสิบ
แสดงว่าช่างตอนเก้าเดือนนี้เจ็ดสิบโลนะครับตอนนี้น่าจะเกือบแปดสิบ
ต้น ใช่ครับใช่ครับ เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ความสูงเขา
เกือบเกือบ แล้วก็สูง
ครับ
สูงขึ้นเยอะครับแต่ความผอมความลีนเขาลดลงผมพยายามเลี้ยงเขาผอมๆหน่อย
อ่า ครับ
อือฮึ
แล้วพันธุ์นี้จริงๆดั้งเดิมนี่เขาเป็นสายพันธุ์ที่เอาไว้ใช้งานสำหรับอะไรฮะ
อ่าถ้าเกิดดั้งเดิมมาจริงๆก็จะเป็นหนึ่งใน livestock guardian เหมือนกันพี่เป็นสุนัขปศุสัตว์ของชาวตุรกีที่ว่าเขาเอาไว้เฝ้าฝูงแพะหรือฝูงอะไร
อ่า ครับ ครับ
ใช่ครับในอยู่ตามเทือกเขาตุรกีหรือว่าตามเขาเรียกว่าแนวฝั่งอนาโตเลีย
อ่า
ใช่ครับเขาจะจะมีฉายาเป็น Anatolian Lion หรือว่าเป็นใช่ครับใช่ครับเป็นราชสีห์แห่งเขาเรียกว่าอนาโตเลียครับ
Anatolian Lion ครับ
อืม
ใช่ครับจะตัวใหญ่ก็จะไว้คุมปศุสัตว์คุมอะไรแต่แค่ว่าความเป็นมาจิบอะครับเขาจะมีความ
ครับ
anti กับว่าบุคคลแปลกหน้าหรือกับมนุษย์มากกว่าสายพันธุ์ที่ว่าเป็น
ครับ
livestock โดยตรงใช่ครับ
อ่า แล้วพวกนี้นี่ดุไหมฮะสมมติว่าเราเอาไปเลี้ยงตามบ้านนะครับ
ก็ตามสไตล์เขาเรียกว่าไอ้ livestock ทั่วไปก็ว่าเขาไม่ดุมั่วเขาจะเน้นการเตือนหรือว่าการเห่าเตือนว่าสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งที่อันตรายเข้ามาเขาจะเป็นเหมือนกับ
ครับ
livestock ทั่วไป
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยเขาพัฒนามาตอบโจทย์ในครอบครัวเป็น family เป็นอะไรหมดแล้วพี่
ครับ
ใช่ครับเรื่องความก้าวร้าวกับมนุษย์หรืออะไรมันก็ค่อนข้างลดลงครับเพราะว่าเขาพัฒนาให้มันเป็นครอบครัวมากขึ้นใช่ครับ
จริงนะครับเพราะเมื่อกี้อย่างที่ผมไปเจอก็คือ friendly มากแบบ
อือฮึ
ทุกตัวเลย
แล้วก็เนี่ยพวกเนี้ยมันก็ติด top นะพี่เขาเป็นสุนัขใหญ่ที่ว่าติดเรื่องใจดีหรือว่าเรื่องที่แบบอยู่กับครอบครัวได้อยู่กับสัตว์อื่นได้หรือว่าอยู่กับคนเล็กคนชราในบ้านเราได้เขาจะไม่ค่อยมีอารมณ์ก้าวร้าวครับเวลาเด็กมากวนเขาหรือแบบมาเล่นมาดึงครับเขาจะไม่มีอารมณ์แบบหงุดหงิดใส่อารมณ์ประมาณนั้นใช่ครับ
ครับ อ่า เป็นสุนัขที่มีความอดทนสูง
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องประมาณนั้นครับ
อืม
แล้วก็เหมือนเดิมข้อควรระวังสำหรับสุนัขใหญ่ก็
ถูกต้องเหมือนเดิมเลยครับพี่
พอสมควรแต่ไม่ไม่ค่อยมีโรคประจำสายพันธุ์นะครับพวกนี้
เหมือนเดิม
ไม่ไม่เหมือนแบบ
โรคโรคสุนัขใหญ่ก็ปกติครับเวลากินก็พยายามให้เขานิ่งๆก็ไม่งั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับกระเพาะบิด
ต้องใช่ต้องระวังเรื่องกระเพาะบิดอะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับตามสไตล์ของสายพันธุ์ใหญ่เลยพี่
ครับคือเวลาเล่นกับน้องเนี่ยด้วยความที่เป็นหมาพันธุ์ใหญ่อะบางทีเขาชอบกิ้งมั่งอะไรมั่งเนี่ย
ครับ
ใช่ครับ
จริงๆสุนัขสายพันธุ์ใหญ่อะไม่ควรแบบหมุนตัวหรือว่ากลิ้งให้มันครบรอบอะครับมันอาจจะทำให้อวัยวะหรือกระเพาะภายในของเขาบิดตัวได้แล้วก็ถึงชีวิตเลยครับอือฮึ
อ๋อ ครับ อันนี้นี่คือเฉพาะหลังอาหารหรือว่าตลอดเวลา
หลังอาหารครับหลังอาหารโดยปกติแล้วกินอาหารเสร็จปุ๊บอะเราควรให้น้องได้ย่อยประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมง
หลังอาหาร ครับ
แล้วถึงปล่อยเขาวิ่งหรือว่าออกกำลังกายครับจะจะปลอดภัย
อ่าก็เหมือนคนที่กินเสร็จไม่ควรไปออกกำลังกาย
ใช่มันจะจุกอะไรประมาณนั้นครับ
ใช่ครับ เลี้ยงสุนัขใหญ่หลักๆคือมีเวลาพี่
ครับ
มีเวลาพาเขาออกกำลังกายหรือ relax วันละชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้เช้าเย็นพี่ใช่ครับ
ครับ นะแต่เห็นเขาบอกว่าพวกพันธุ์ใหญ่ๆนี่ ถ้าเราให้วิ่งมากไปก็จะไม่ดีเพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะใช่ไหมครับ
มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมที่เราปล่อยเขาไปวิ่งด้วยอย่างถ้าเราไปวิ่งบนดินอย่างเงี้ยก็ไม่ส่งผลต่อเรื่องขาเรื่องอะไรเขาแต่เราให้น้องไปวิ่งบนปูนอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะสะเทือนถึงข้อขาเขาอันนั้นก็อาจจะเป็นผลเสียหรือว่าพื้นหญ้าอย่างเงี้ยก็โอเคเพราะว่ามัน
อ่า อ่า ครับ
soft มันสามารถจิกได้มันสามารถแบบ
ครับ
soft ลงได้อย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่ส่งผลต่อสุขภาพของหมา
อ่าสุดยอดเลยครับพันนี้พันนี้นี่ผมแบบกรีนมากไม่มีความรู้เลยนะครับก็เลยมาขอความรู้พี่ๆเขาวันนี้นะครับหากใครสนใจหมาใหญ่นะครับหรือว่าหมาสี่สายพันธุ์ที่หายากในประเทศไทยนะครับก็ที่ Dog Kingdom ได้เลยนะครับให้พี่ๆฝากช่องทางดีกว่าครับ
โอเคยังไงก็ใครสนใจสุนัขพันธุ์ใหญ่ก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยละกันนะครับ ก็มี Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับ หรือว่าเบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ หก สาม ห้า ห้า หนึ่ง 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 นะครับ ส่วนใครอยากสอบถามข้อมูลต่างๆ ก็ติดต่อเรามาที่ ไลน์ แอดได้เป็น แอท dog kingdom นะครับ ยังไงก็นึกถึงหมาใหญ่ก็นึกถึง Dog Kingdom ด้วยละกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ